สวัสดีครับ นักสืบ เลขเด็ด ทุกทุกท่านครับแห่งสำนัก แอ๊ดคารามายนะครับ เมื่อกี้ลืมไปว่า จะเรียกอะไรดีนะนักสืบเลขเด็ดเลยครับ อาจารย์เบลอไปไหน แต่ว่า เลข แล้วก็สูตรไม่เบลอนะครับอาจารย์ยังหนักแน่นเหมือนเดิม ที่ท่านเห็นอยู่นี้ ลองแลลองเบิ่ง ลองดูนะครับ คือหลักร้อยครับ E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  P สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ชนกับ อี พี ยี่สิบสองงวดที่แล้วเหลือเหลือศูนย์กับเจ็ดนะครับงวดที่แล้วนี่ ออกศูนย์หกแปดไอ้ยะ แม่นเหลือเชื่อใช่ไหมครับ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเนาะ อุตส่าห์คัดมาปรากฏว่าสำเร็จนะครับ เออถ้าท่าน ติดตามดูอยู่ย้อนกลับไปดูนะครับ เมื่อกี้ไปเปลี่ยนเพลงครับ ถ้าเพลงรบกวนแล้วอาจารย์จะพูดไม่ค่อยออกครับ มันจะลืมไป ว่าจะพูดอะไรครับ หลักร้อย อี พี ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองมันชนกันเหลือศูนย์กับเจ็ดนะครับ ปรากฏว่าเสียศูนย์ก็มา อยู่หลักร้อยเลยแหละเสียศูนย์วันที่แล้วเนี่ยออกศูนย์หกแปดครับผม วันนี้สองศูนย์นี้จะชนกันตัวใดนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับอาจารย์จะทำให้ดู แต่อาจารย์คิดว่าชนแล้ววันนี้อาจจะไม่ออกนะ อย่าฝันหวานนะครับทุกงวดนี่มันจะไม่เป็นไปดั่งใจเราคิดใจเราฝันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ไม่ได้ตามใจเราเลยครับ พึงสังวรไว้ว่า งวดใหม่ จะเปลี่ยนหน้า นะจะเปลี่ยน สูตรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าบอกมาก็ชนเหลือ คือเหลือสองตัวเหมือนเดิมนะครับจะออกหรือไม่ออก อ่าจะอยู่หลักไหนเท่านั้นนะครับเออว่างั้นนะ จะอยู่หลักไหนอีกแต่หลักประจำของมันคือตำแหน่งหลักร้อยนะ เป็นนายร้อย มันจะเลื่อนไปเป็นนายพัน ก็ผิดสูตรนะครับ หลักร้อยจะเลื่อนไปเป็นนายสิบ โดนลด ยศเหรอเนี่ย เออ ไม่รู้ครับเอาละครับเดี๋ยวดูใหม่ อ่าดูที่อัปเดตแล้วอ่า ซึ่ง ใช่ไหมเนี่ย สิบเจ็ดทับหนึ่งหกห้าใช่แล้วครับ นี่คือหลักร้อยที่อัปเดตแล้วอาจารย์เอามาฝากวิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ อี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ครับ นี่นะนี่นะ โอเคครับ หน้าจอสว่างไหมครับหน้าจอ สว่างมองเห็นชัดไหมครับ บอกกันด้วยนะครับ เอาที่สะดวกที่สุดนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์นะที่บอกมาให้รู้นะครับทุกคนอาจารย์อ่านแล้วแล้วก็กดหัวใจให้ครับ บางท่านก็ตอบไปบ้าง พอประมาณครับอาจารย์ต้องรีบคัดหวยให้กับทุกคน นะครับ อาจารย์จะหาหลักฐาน มาให้รู้ว่า หน้าไหนจะมาในสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ เรามาสืบมาจับให้ได้ ถ้าเรารู้ว่าตัวไหนแล้วเราก็ตามมันไปครับ หาผลประโยชน์จากมันให้ได้ครับ โอเคงวดนี้นำทำทำออกมาแล้วครับเด่น เด่น ดอกประดู่เอ้ยไม่ใช่ เด่นนี่นี่งวดที่แล้วศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด ห้าตัวนะ ออกศูนย์หกแปดนะ H หลักร้อยนะลอตเตอรี่แอร์รีซอน ศูนย์ หก แปดนี่ อันแน่พูดภาษาอังกฤษด้วยนะ อาจารย์มีลูกศิษย์ต่างประเทศอยู่ครับ อ่างวดต่อมา next game นะ H four seven eight nine one เนี่ย สี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับอ่างวดนี้ แต่อาจารย์ไม่ก็จะชอบเท่าไหร่นะ แต่ถ้าชนกันแล้วก็ลองดูครับนี่เป็นแค่แนวทางนะครับอาจารย์เกริ่นๆนะว่า อันไหนชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนไม่ชอบเดี๋ยวมันก็ชอบมานั่นแหละครับ มันเป็นซะอย่างนี้ไอ้หวยกับอาจารย์นี่ มันคอยเล่นงานเรื่อยถ้าอาจารย์เลือกเด็ดเด็ดเคนเคนมันไม่ค่อยมานะมันมาแต่ตัวที่อาจารย์ไม่ค่อยชอบหรือยังไงไม่รู้ นะ โอเคนะเดี๋ยว จะทำ มาอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็ดูให้ละเอียดก่อนนะครับนี่สถิติของมันนะ แปดหนึ่งสองสามห้าดูแบบนี้นะครับ บางคนเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งสมัครเข้ามาอยู่ในทีมสืบสวนสอบสวน เลขเด็ดนะนี่ นี่ประมาณนี้ครับ คำนวณออกมาได้ เนี่ยแปดหนึ่งสองสามห้านะ อ่าต่อมาออก แปดหกหนึ่งหลักร้อยถูกต้องนะครับ ก็ต่อมาคำนวณได้ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด ออก ห้าหนึ่งเจ็ดมาห้าเห็นไหมครับ ก็ต่อมาสองห้าหกเจ็ดเก้าครับคำนวณมาแล้วได้ สองห้าหกเจ็ดเก้าเลขที่ออกเจ็ดสองห้าครับนี่ไง เจ็ดสองห้านะเจ็ดสองห้า นะ มาเจ็ดหลักร้อยอุ้ยยุงกัด อาจารย์ปิดไฟหน้าจอนะเนี่ยยุงเลยฉวยโอกาส ยุงขบเลยโอ้โหโดนจ้ะ คัน อ่าตามนี้นะครับอ่าทำปุ๊บวางปั๊บแล้วก็ ออกทำปุ๊บวางปั๊บแล้วก็ออก นะแล้วก็ออกเนี่ยประมาณนี้ครับ ทุกท่านได้จดไว้หรือเปล่าครับที่อาจารย์ได้นำเสนอไว้ให้พิสูจน์หลักฐาน ต้องเก็บหลักฐานนะครับเราจะได้สืบเสาะหาร่องรอย ลายนิ้วมือสมมตินะ หาความน่าจะเป็นของมันจับ ตัวที่อยู่เบื้องหลังสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งให้ได้ครับ ช่วยๆกันนะครับท่านที่มาจากช่องอื่นที่เป็นแฟนช่องอื่น มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ได้นะครับ ท่านมีเบาะแส สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งว่าหน้าตามันเป็นยังไง ตระกูลของมันมีอยู่สิบตัวนั่นแหละครับ ตั้งแต่ไอ้ในน้องหนึ่ง จันเสียศูนย์นี่แหละครับ สิบตัวนี้ ตัวไหนจะมาหลักไหนนะครับ งวดใหม่นี้สิบเจ็ดมกราคม เด่น สี่เจ็ด แปดเก้าหนึ่งนะครับจำไว้ให้มั่น จำไว้ให้ขึ้น จำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ นี่นี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้าครับนี่มาตรงนี้นะ H หกร้อย สี่เจ็ดแปดเก้า สี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเนี่ยอ่าครับ กรุณากดติดตามมาเลยครับถ้ายังไม่กดนะอย่าให้ต้องออกกำลังนะครับ อาจารย์ไม่ชอบบังคับ นะแต่เป็นห่วงจริงก็จะจับมือ กดเลย จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับหรือจะเป็นพิษเป็นภัยอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะอาจารย์ไม่ใช่คนเก่ง อาจารย์ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหวยเท่าไหร่ครับ แค่พอจะบวกเลขเป็นบ้างนิดหน่อย มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างจับคู่ก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ จับคู่แต่งงานนี่ก็เนี่ยโอ้โหกว่าจะ ได้นะโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญได้มาแล้วก็ต้องเลี้ยงกันจนเหนียงยานนั่นแหละครับ จับมาแล้วนี่คู่เนาะ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องช่วยตัวเอง ทุกคนก็ช่วยตัวเองเป็นตั้งแต่เริ่มโตแล้วใช่ไหมครับ ยิ้มอะไรครับ ยิ้มทำไม ช่วยตัวเองเป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกคนก็ต้องช่วยตัวเองทั้งนั้นแหละครับ ก่อนที่จะมีเมีย มีสามีต้องช่วยตัวเอง อย่างเช่น ช่วยตัวเองทำกับข้าวซักผ้าอะไรประมาณนี้ครับ ช่วยตัวเองเอาตัวรอด ยิ้มทำไม ยิ้มทำไม ก็พูดเรื่องช่วยช่วยช่วยตัวเอง คิดไปไหนแล้วเนี่ยก็อยู่ในเรื่องหวยกันอยู่ครับ นั่งอมยิ้ม อืม หลักร้อยสูตรนี้อาจารย์ไม่ไม่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ บอกกงๆครับ แต่ถ้าชนแล้วมันมา สองตัวเองนะ อาจจะ โดนลดตำแหน่งก็ได้นะ ฟังให้ดีๆนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกับ อี พี ที่จะชนกับสูตรนี้แล้วว่าจะชนเหลือหน้าตาเป็นยังไง ระหว่างไอ้หนึ่งถึงเจียศูนย์ว่า จะชนตัวไหน จะชนเจสาม จน ไอ้หนึ่งหรือ เจห้า องใจสี่ไอ้ว่ากันไปครับ เดี๋ยวเจอกันแน่ครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวอาจารย์ ทำให้แล้วก็เดี๋ยวโพสให้ดูนะครับ กดติดตามเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย แล้วก็เขียนคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้ครับ เขียนอะไรไม่เป็นก็จุ๊บๆมาสักหน่อยก็ดี ฮ่าฮ่าฮ่า